เฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ เราแค่เข้ามาดูนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบ interfere
ก็เธออะ มาแถวบ้านฉันแล้วเธอก็ไม่บอก
อ้าว you were at your กองถ่ายป่ะ
เออใช่ซึ่งกองถ่ายฉันคืออยู่แถวๆบ้านเธอ
พรีน ให้เราหาฟิลเตอร์แป๊บหนึ่ง
เร็ว นี่ฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าหน้าฉันหลังจากไปถ่ายละครมาก็คือไม่ไหวค่ะตุยค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ได้เบาๆ สวัสดีแฟนคลับพีนทุกคนด้วยนะคะ คือตั้งใจจะเข้ามาแบบว่า
สวัสดีแฟนคลับเอง
ทักทายพีนเฉยๆ ไม่ได้คิดว่าจะแบบมาไลฟ์ด้วยนะคะ
ยินดีกับฉันหน่อยเร็วเราไลฟ์ด้วยกันได้แล้วจำครั้งที่เราได้ปะ
Congrats คือเราต้องห้ามนัดเว้ยประเด็นอะ คือแบบว่า
จริงน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ห้ามนัดต้องแบบว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษอะ
ต้องแบบ บังเอิญ
เออบังเอิญ
เป็นแบบ serendipity
มีคนทักทาย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มีคนบอกว่า
สวัสดีทุกคนนะคะ
เป็น your Japanese fan นะพรีน look at Friend Zone love your acting นะคะ
ขอ บ
hair makeup and fashion I like your role in Friend Zone 2 Malaysia fan
คุณค่ะ Thank you very much. อ๋อ thank you ขอบคุณ
มีแต่คนมาชมคุณ พี่บิวนะคะ
ทุกคนแล้วคนที่เป็นแฟนคลับเราสองคนคือเป็นแบบ finally เสียงไม่แตกแล้ว
<laughs> Oh my god, both of you do live streaming together. <laughs> คือ
finally หลังจากนานมาก
เป็นยังไงพินสบายดี
ๆสบายดีค่ะคุณเพื่อนสบายดีนะคะ
คุณเพื่อนจะมีความรักหรือยังนะ
ว้ายคุณเพื่อนจะมีความรักเหรอ
ไม่ใช่ you อ่ะ you not me เออ
ของฉันเหรอ โสดสนิทค่ะ
โสดสนิทว่ะ ใช่เปล่า
ว่าว่า แล้วคือตอนแรกพูดมาเมื่อกี้ฉันนึกว่าเธอกำลังจะมีความรักฉันแบบเธอจะมีความรักเหรอทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ถ้าเธอฉันคงไม่พูดในไลฟ์เธอหรอกมั้ง
อ๋อ
พี่พีทร้องเพลงให้ฟังสักท่อนค่ะ
โสดสนิท
มา ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่เออตอนแรกกะจะร้องเพลงให้ฟังแต่พอมาไลฟ์กับเอมแล้วเราก็เลยจะบอกว่าติดตามกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขายของเร็วเร็วเร็วขายของเร็วเร็ว
กูรู้สึกผิดเลย คือแบบ you were going to sing for your fans and then I interfere.
ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่า we're gonna do covers together anyways.
Finally, you know,
Yeah, finally.
you should be my first one.
I was
No, you wasn't.
อ๋อ I'm not โอเค <laughs>
ไม่ใช่
นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวพีนกับเอมอ่ะจะไปร้องเพลงด้วยกันในช่องของเอม คือเป็นแบบ long time coming long overdue มากๆคือต้องไปให้ได้สักทีใกล้ละใกล้เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะช่องไหนนะคะเอมช่องไหนนะคะ
<laughs> Yeah. ช่อง YouTube ค่ะ Baby M ไปกด subscribe รอไว้ได้นะคะ To all of Preen's international fans, we're going to do two song covers, so please go subscribe my YouTube channel, Baby Aim.
Yeah. Yes, go now. Subscribe. Hit that button. I should do the same.
<laughs> Yeah, you should.
I should do the same. My last video on my YouTube is like 9 months ago.
You should, you should. During COVID เหรอ
Yeah.
Yeah. You ต้องแบบ
ไม่คำถาม
มี you have to like be very punctual คือ you have to set deadlines, otherwise it's gonna like.
I know. That's what I've been saying. I don't have
เออ
good discipline.
เออ you should, because you're very good at singing. I'm so proud of you.
Oh, she's my
<laughs>
biggest supporter นะ I wouldn't have had today without you.
Yeah. <laughs>
ว่าสั้น
อ่าลองอ่านคอมเมนต์แฟนคลับพี่พีน You two are both beautiful.
มา
Oh my god. <laughs> Thank you นะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
มีอะไรจะถามพี่พีนไหมคะ เดี๋ยวพี่เอ็มจะอ่านคอมเมนต์ให้
พี่พีนไม่โสดสิคะ <laughs> เป็นเออ
ถ้ามึง เอ้ย ถ้าพีนมีแฟนพีนต้องบอกเอมนะคะ โอเคไหมคะ ห้ามให้เอมมารู้ทีหลัง
อ้าวไม่เคยไม่บอกเพื่อนค่ะ
ห้ามให้เอมมารู้ทีหลัง โอเคไหมคะ
ได้เลยค่ะเพื่อนแต่ว่าโสดค่ะ
เออ
จะจีบก็ไม่ว่ากันนะคะ
โสดค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มั้งไม่ได้ แบบผีมากเลยอ่ะ
เนาะมันก็จะผิดผีอยู่เหมือนกันเนาะ
ผิดผี Maybe collab in the future. Cover one of Dua Lipa songs.
โอ้เย่
You should.
We should.
We should. Yeah.
We should.
I'm gonna dress up like her. The pink.
Oh my god, I'm
ที่แบบล่าสุด อะล่าสุดที่แบบว่า
you อุ๊ย
<laughs> คืออะไรใจเย็นใจเย็น
God คืออีโชว์แกรมมี่อะคือทำฉัน
Yeah.
บ้าดัวลิป้าไปเลยอะคือเป็นแบบ oh my god how could she be so แบบ
She's so hot.
beautiful
Yes.
so hot แล้วแบบ goddess มากๆแล้วหุ่นแล้วเต้นแล้วร้องโอ้ my god
เราว่าเต้นแบบกำลังพอดีอ่ะ
โอ้คือดี
มัน it's not like choreo แบบว่า
มากแบบ
100% but it's ดีอ่ะ
The Posh หรืออะไรสักอย่างที่เขาแบบ
เออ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 
อู้ออกมาคือมันแบบ โอ้ my god คือตอนดูเราเป็นแบบหลงไปเลยอ่ะคือหลงเป็นแบบ
เราว่าแบบ
หลง
เราว่ามันพอดีทุกอย่างเลยอะนะ
อืมเหมือนแบบ she's blooming gorgeous
อืมอืม
แล้วตอนนี้คือเป็นแบบ the best bloom อ่ะ just right
How old is she?
she's younger than us.
Really?
Yeah,
26, I guess. Maybe.
I guess like 26, 27.
มีใครรู้ไหมคะว่า Dua Lipa อายุเท่าไหร่ I'm waiting. เดี๋ยวรอเผื่อมีคนรู้
อืม แต่เท่าที่จำได้อ่ะคือเด็กกว่าเราประมาณปีสองปีอ่ะ
อืม อืม Hi from Philippines นะคะพรีน
ถ้าเอมมีแฟนต้องบอกพวกเรานะคะใช่ถ้าเอมมีแฟนต้องบอกพรีนด้วยนะคะ
หรอ จำเป็นเหรอคะ ทุกคน
<laughs> เห็นพี่พินเดินอยู่กับใครสักคนด้วยค่ะทุกคนถ่ายไม่ทันดีเดี๋ยว
อ่ะ อ่ะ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 หนึ่ง
คำถามคือที่ไหนก็แต่อย่าง
เดินกับผู้ชายหรือผู้หญิงหนึ่ง <laughs> เดินกับใครวะ
ดิฉันว่าฉันโดนแกงนั่นน่ะดิ
เดินกับใคร
นั่นน่ะใครคะคุณพี่
ที่ไหนคะ คุณบิวบิวตี้ เดินพี่เดินกับใครคะ
ปรากฏว่าคนที่เดินด้วยคือคุณแป๋วค่ะ
แฝดแฝด25
25 สิ
ดูลิปา25
สิ
อ่า
แล้วแบบเป็นกำลังเป็นตอนที่แบบสวยมากๆแบบมากๆมากๆมากๆมาก
ฉันก็เคยคิดว่าตอน25ฉันสวยสุด
ๆอืม
สรุปอ้าว28 ก็สวยอยู่
แล้วคำตอบ ไม่ติด
<laughs>
ไม่ติด
ก็ไม่ติดนะ
เออ
อ่ะสรุปพีนเดิน <laughs> อ่ะมึงขำดีเลย สรุปพีนเดินกับใครคะเอ็มต้องการคำตอบค่ะ
ไม่เพิ่งเห็น เออ สรุปพินเดินกับใครคะพินก็ต้องการคำตอบค่ะตอนเนี้ย
เออคือแบบค้างคานะคะ ถ้าเพื่อนแบบเดินจับมือกับผู้ชายเนี่ย
อุ้ยเอาจริงๆนะคุณพี่ขอให้มีเธอะสาธุ แม่ ชมจริง เบิร์ดคำสิเบาว่าสั้น
เบิร์ดคำสิว่าว โอ้ยนี่ถ่ายซีรีส์เป็นไงบ้างอะ
อะไรนะ
ถ่ายซีรีส์เป็นไงบ้าง
ก็โอเคสนุกดีแต่ว่าถ่ายซีรีส์ในช่วงอากาศ ถ่ายซีรีส์ในช่วงมีนาเมษาก็คือ
เออ
ตุยค่ะร้อนมากมกรากุมภามีนามี
มีนะ อยากไปกองด้วยเลยอ่ะ
มาสิ
ทำไมมีแต่หนุ่มๆหล่อ
อ่ะเพราะว่ากองนี้เขามีแต่คนหน้าตาดีเออ
ๆเอ้ยดีจริงดีจริง ต้องยอม
แล้วดิฉันไปยืนอยู่ข้างๆทุกคนแล้วดิฉันก็เหมือนแกะดำค่ะ
วันนี้ถึงขั้นต้องส่งไปหาพีน
ยังไง ยังไง ยังไงไหนล่ะ
เปล่าก็หน้าตาดีทั้งกองเลยไง แซว
โดยเฉพาะใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่มีพรีนพี
โอ้โห
มีใครอยากรู้เรื่องอะไรของพีนไหมคะเดมถามให้ค่ะวันนี้มาเป็นพิธีกรร่วมค่ะเพราะว่าพรีนพีไม่มี Clubhouse ค่ะ
งง โอ๊ยเจ็บปวดไหนเขาบอกว่าพอสิ้นเดือนแล้ว Clubhouse สำหรับ Android จะมาแล้วไง
I heard ว่ามาแล้วปะ
ยังไม่มาเลยนี่ติดตามอยู่ทุกวันเลย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ เราว่าแกไม่ได้นอนอะถ้ามี Clubhouse for Android อะ
จริงเชื่อเหมือนกันว่าถ้ามี Clubhouse นะเราคงแบบอยู่ในนั้นทั้งวันอ่ะ
Last week I เปิดห้องใช่ป่ะ because I was
อืม
in Nan for like but I was alone in my room so I ก็คิดว่าแบบเปิดขำๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็เปิด
อืม
ตี 2อายุ คือแบบ
แล้วคุยเรื่องอะไรอ่ะ
คุยเรื่องแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยครับคนมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย ชื่อห้องว่าแบบว่า
ว่าสั้ น
ปรึกษาความรักได้แต่เอาตัวเองไม่รอด แล้วคนก็คือปรึกษากู
อ่ะ รับบทนางศิลานีอันดับหนึ่ง่
ใช เราก็แบบเหมือนแบบ
เอมสาธิดา
พอตี 1เริ่มง่วงใช่ป่ะแต่แบบออกไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนเปิดห้อง แต่คือแบบแต่ทุกคนก็เข้ามาแบบหลายคนนะพวกแบบ มีแบบ มีหลายคนที่ไอหญิงอะไรเงี้ยเข้ามาแบบช่วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบพี่โบเอฟแบบกูจะหลับแล้ว แต่คือ
เนี่ย
ถ้าเกิดมี Clubhouse for Android I think you're gonna stay there for such a long time
ใช่ป่ะคือเราอยากตอนที่รู้ว่ามี Clubhouse แล้วพอรู้ว่ามันคืออะไรคือกรี๊ดมากอ่ะแล้ว
แล้วว่ามันเหมาะกับยูมาก
ก็เปิดเข้าไป แล้วก็เปิดเข้าไปดูแล้วก็อ่ะไม่มีสำหรับ Android ค่ะสวัสดีหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้น้องเอมเอ้ยไม่ใช่น้องเอน้องเอมอะไรอะน้องแอปเปิลมาสวัสดีน้องแอปเปิล
ไหนอะมาดิไฮไฮ
มันสามารถคุยพร้อมกันหลายคนได้แล้วป่ะนี่คือเป็น Clubhouse ได้แล้วป่ะ
อ๋องั้นต้องไลน์กรุ๊ปแล้วมึง
เฮ้ย เนาะ เนาะมันอันนั้นน่าจะ
มีคนถามว่าพี่พรีนิเทศรุ่นอะไรเหรอครับ
มีรุ่น47ค่ะส่วนเอม46ค่ะว้า
ใช่ค่ะ
แต่พี่กับเอมเป็นเพื่อนกันนะแต่ว่าเอมมันชิงเรียนเร็ว
เอ็มมันพี่เรียกพี่สิคะ
คนบ้า พักก่อนค่ะ
เรียกพี่สิคะน้อง
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่เอม
ดีมากค่ะน้อง มีคนบอกว่าสบายดีไหม
ได้เรียกพี่เราจะได้อะไรคะ
จำได้ไหม ไม่มั่นใจว่าถามเอ็มหรือพี
ถามว่าอะไรนะ
สบายดีไหม
สบายดีไหมสบายดีไหมคะ
สบายดีหรือเปล่าเอาจริงเอ็มกับพีไม่ได้คุยกันนานแล้วนะเพราะพี่อ่ะกูขอเล่า
ใช่ อ่ะอ่ะ
อ่ะวันนั้นวันจันทร์ใช่ป่ะทุกคนเป็นพยานให้เอ็มนะ
อะไร
เอ็มไลน์หาพีนตอนประมาณ 3 ทุ่ม
อ่า
เอ็มส่งเพลงไปให้พีนบอกว่าพีนร้องเพลงนี้กันไหม แล้วเอ็มก็แบบคือเอ็มก็ส่งไปเอ็มก็แบบต้องการคำตอบเพราะว่าแบบเอ็มต้องไปทำงานต่อใช่ป่ะ
เออเออ
เสร็จปุ๊บ ก็ไม่ตอบเอ็มก็คิดว่าโอเคเพื่อนยุ่งเราก็แบบเราก็ไม่อยากแบบ ไปคะยั้นคะยอ คือเนี่ยเป็นคนแบบเกรงใจคือคลาสนิทกันแต่ก็เกรงใจเหมือนกันอะไรก็โอเคพีนไม่ว่างเดี๋ยวพรุ่งนี้พีนตอบ อังคาร ก็ไม่ตอบ ก็คิดว่าสงสัยยุ่งแล้วก็ไม่ได้อะไรเว้ยกูก็หลอกพุทธ ตอบทุกคน คืออหย่างวะเราก็คือใจก็คืออ๋อมันคงไม่อยากร้องแต่มันแบบไม่ตอบคือถ้ามึงไม่ร้องอ่ะมึงก็คือบอกว่าไม่ร้องได้ใช่ป่ะคือแบบ
เออ
เราเป็นสนิทกัน แล้วพอพฤหัส มันทักเอมาตอนกี่โมงวะกินทักเอมากี่โมง
บายบายอ่ะ
คือแบบบ่ายแล้วด้วยเข้าใจป่ะว่าแบบ กูตอบทิป อีหยังวะคือแบบ เฮ้ยคนเรามันได้หรอ ได้หรอ
คือ ทุกคนต้องเคยเป็น
ตอบในใจหรอ
ทุกคนต้องเคยเป็นคือเวลาอ่านไลน์สมมติว่ามันแบบมี something เกิดขึ้นในชีวิตแต่มันวุ่นวาย get ปะอ่านไลน์อ่ะแล้วเราก็เป็นแบบตอบอ่ะ get ปะว่าเราตอบว่าเออได้ได้แต่เราไม่ได้พิมพ์
ฉันไม่รับรู้ฉันไม่รับรู้ ฉันก็เลยพิมพ์ตอบไปว่า
คือตอบไปแล้ว
แล้วมันบอกว่ามึงกูตอบทิป
ตอบไปแล้วแต่ว่าตอบผิด
แล้วเราก็บอกว่าฮะแล้วตอบว่าอะไร <laughs> คือบอกด้วยบอกเพื่อนด้วยว่าตอบว่าอะไรตอบทิปมันก็บอกว่าได้ได้แบบ เหนื่อย เหนื่อย
คือ
เหนื่อยจังเลย
เราตอบแล้วเว้ยว่าแบบได้เรามั่นใจแล้วว่าเราตอบว่าได้แล้วคือเราอ่ะก็ลืมไปแล้วว่ามันถึงว่าเราก็เป็นแบบ ทำไมเอ็มไม่ตอบอะไรกลับมาเอ๊ะหรือว่าแบบเออพอตอบแบบ คือนี่ก็คิดไปเองเหมือนกันว่านี่ก็คิดไปเองเหมือนกันว่าอ๋อเออเออเพื่อนก็คงแบบหมายถึงว่าถ้าตอบว่าได้เสร็จแล้วเพื่อนก็คงไปแบบจะไปหาไปคุยกับนักดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าที่ไม่ตอบกลับมา
นี่เพื่อนก็อ๋อสงสัยแบบไม่อยากร้องไม่ชอบหรือแบบอะไรเงี้ย งงมากมีคนบอกว่าทีมพรีนคืออะไรคะทีมพรีนไม่ได้ค่ะ
เห็นไหมฉันไม่ได้เป็นคนเดียวเธอ
เรื่องนี้
อาการตอบทิปมีอยู่จริง
นี่ คือนอกจากต้องรอคนที่เราแบบแอบชอบตอบแล้วต้องรอเพื่อนอีกเหรอคะ
อุ๊ย
แซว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 
อุ๊ย
หรือเขาตอบทิปเราเหมือนกัน
นี่ นั่น
นาน
คนไหน ยังไง
คนไหนงงไปหมด
ก็คือ เอาจริงๆป่ะมันไม่ได้คุยกับพีนกับเอมอะไม่ได้คุยกันถึงขั้นที่ต้องคุยกันออกสื่ออะ
เออต้องฟ้องอ่ะ
คือเรื่องอะไรที่ ควรรู้กันแค่สองคนตอนนี้ก็คือจะออกมาสู่ที่แจ้งนะตอนนี้
จริง มีพี่แพรแฟนคลับเราถามว่าทำไมไม่โทรหากัน ก็บอกว่าเกรงใจไงก็เกรงใจไง
เออเนาะ เออเนาะเราควรโทรต่อไปนี้ดิฉันจะโทรละฉันเองดิฉันจะโทรหาเอง
เออเราก็ว่าเราก็ควรโทรเหมือนกันนะเพราะว่าแบบ ตอบทิปเราไม่บอกเลยว่าอะไรตอบทิป ตายแล้
แล้ว
ว
แล้วรหัสที่พินตอบกลับหาเออะคือพินก็ยังไม่ได้ตอบเลยหรอกว่าได้หรือไม่ได้พินพูดแค่ว่า
เออ
มึงกูตอบทิปอะ
ทำไมมีแต่ทีมพีนวะคือเรื่องเนี้ยทุกคนควรจะเป็นทีมเอมปะ
ทุกคนเป็นทุกคนเป็นฉันมันเป็นโลกปกติกัน
เราเป็นคนตอบไลน์เร็วจริง
เธอเหรอ
จริง
คือเราอะบางทีมันเป็นอย่างนี้ด้วยเว้ยคือเปิดมือถือมาแล้วก็
ตอบคนอื่นเร็วใช่ไหมอ่ะพูด อ่ะเลิกลากหนึ่งเลิกลากหนึ่ง
ไม่ค่ะ เออจะ
เลิกลาก
เอาจริงๆนะ ดิฉันอะจะทำยังไงให้ตัวเองไม่รักเลิกลักเอ่ยเวลาเป็นคนปกติก็เลิกลักจะแย่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยอาลินติดพันกับอาลินติดพันกันไปหมดแล้วค่ะพูดไม่รู้นะคะตอนนี้
เราอ่ะจริงตอบไลน์เร็วถ้าใครทักมา ถ้าเป็นพีนะเรากดตอบเลย
อือหือไม่อยากจะพูดเออ
เอาจริงกูตอบเร็ว
เคยเคยฉันเคยไลน์ไปหาเธอแล้วเธอไม่ตอบ
ตอบเร็ว ไม่มีอ่ะ มีสองอย่างคือกูนอนกับกูงอน
มึงเคยงอนกูด้วยเหรอ ในความทรงจำกูคือกูไม่เคยง้อมึงเลยวะ
ไม่ก็งอนเองหายเองปะ สมัยนี้
นักเลงพอว่าสั้น
แรงพอ Is there any interfans still watching here? มีไหมคะ So I'm gonna wrap up for you guys. I texted her <laughs> since Monday and then she didn't reply until Thursday. That's it.
เออ
And then she said she replied tip. ภาษาอังกฤษคืออะไร
Reply tip basically means like you replied, but it happens in your mind, okay? So basically you replied, yeah, in your mind, in the back of your mind.
Replying in your dream.
Like you said yes, but you didn't know because you didn't type.
Yeah. <laughs> Yeah. And then I waited for like 3 or 4 days until I'm like, okay, she didn't want to do this cover with me or something.
Yeah. And then on
<sighs> เหนื่อย
Thursday, I just saw the text and I saw that I read it, but I didn't reply it. So I said, you, I ตอบทิปอะ which means แบบ I แบบ มันน่าจะมีคำนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
มีไหม
I แบบ I Mind reply.
ใครรู้คำนี้เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์มาให้หน่อยนะคะ ตอบทิป ทุกทิปทิปภาษาอังกฤษค่ะ เป็นแบบสแลงอะอยากรู้อะ
ใช่ใช่เป็นแบบ you replied it in your mind.
Yeah มีเขาบอกว่า did the same thing with my bestie, she nearly killed me. See, I did not kill you นะ
See? Oh, <laughs> what I'm about to say is, see, a lot of people, it's the same. Like, a lot of people is seriously the same.
Reply tip.
Yeah.
Yeah. Okay, I'm gonna do live with you like another 10 minutes, then I'm gonna let you do live with your fans.
What's on?
Okay?
You seriously, see, she's very disciplined. <laughs> It's a compliment. It's a compliment because I cannot do that.
Okay. วาซาน
Wasan.
ตืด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 มีใครอยากรู้อะไรไหมคะ
Wasan.
คิดถึง The Star 12จัง
คิดถึง AF11 จัง คิดถึงชั้น AF11 จัง
<sighs> ใช่สิ เพราะว่าไม่มาเจอเลยนี่
ใช่สิ เพราะว่าเป็นคนทักไปแล้วก็ต่างฝ่ายต่างทักแล้วก็ต่างไม่ว่างไม่ตรงกัน
จริง คิวแบบนรก
คือฉันน่ะก็ทักไปขอคิวเธอแล้วคิวก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วเธอก็ทักมาขอคิวฉันแล้วคิวเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
หรอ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  จริง รีวิวปอโทให้ฟังหน่อย
ท้อแท้ อ่ะรีวิวสั้นๆอย่าหาทำค่ะจบ
Oh my god เป็นช่วงเวลาที่แบบ
เกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราอ่ะ
<sighs> จริง เอาจริงถ้าตอนเนี้ย ฉันแบบว่างฉันเรียนได้นะ ตอนนั้นแบบยุ่งมากไม่ balance ชีวิตแบบ
ไม่ไหวจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ ตอนเรียนปอโทคือแบบ
จริงจริง
แล้วคือ อาเพศดิฉันก็มารวมอยู่ในปอโทด้วยซึ่งเพื่อทำไม ทำไมไม่เฉลี่ยออกไปเก็ตปะ
เอาแต่จริงๆตอนนั้น you ก็ โอเคนะ คือหมายถึงว่า it's good for you คือถ้าเป็นเราเราก็เลือกละครเวทีอะ
ใช่ใช่
มันแบบ
มาแต่ว่าอาเพศของไอคือเกิดขึ้นตอนที่นั่งทำ thesis แล้วคอมหายอะคอมโดนขโมย
yeah ที่ you ไลน์มาแล้วแบบ
ซึ่งแบบ อันนั้นคือเป็นแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากรุณาทำงานทุกหลังทุกทุกหลังว่าสั้นทุกอย่างออนไลน์ค่ะ
ใช่ มันจะได้แบบว่า back up on the แบบอยู่ใน cloud หรืออยู่ในแบบ somewhere
จริงแต่ต่อให้เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าคอมหาย แต่แบบถ้าคอมมันเกิดจะซวยโดนขโมยจากในบ้านขึ้นมาจริงๆมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชม
จริง คือมันก็เป็นดวงแล้วแหละพีนเราว่า
อืมก็คืออย่างที่ฉันบอกอ่ะฉันรวมเบญจเพสเข้าไปอยู่ในการทำปอโทของฉันเองนั่นแหละ
คือถ้าเป็นเราเราแบบ I give up แล้วนะ ถ้ามันหายอย่างนั้นอะคือแบบ I cannot do that thing one more time คือแบบ it's too much for me.
I know I know it was like one of the worst What I wouldn't say worse, but I would say
Yeah, I wouldn't say worse, but it's
one of the most chaotic
yeah,
parts of my life.
I cried.
Yeah.
คือแบบ you ก็รู้ I never nearly you know me อะคือแบบไม่เคยเลย
เออ
but it's like
ตั้ง แต่รู้จักเอมมาพี่ไม่เคยเห็นเอมร้องไห้เลยอะ แบบจริงๆไม่เคยเห็นเอมร้องไห้จริงๆในขณะที่ตอนเด็กๆจำได้เลยอะไปประกวดร้องเพลงประกวดร้องเพลงด้วยกันอยู่เวทีเดียวกัน
ใช่ไหม อืม เออ อ่า
แล้วพี่เขาจะแบบเหมือนเขาอยากได้คอนเทนต์อะเขาก็พูดบิวอะ
อืม
แบบพูดบิวอะ เราต้องมีความรักซึ่งกันและกันสัปดาห์หน้าเราจะต้องมีเพื่อนที่ต้องออกจากการแข่งขันไปโอ้โหดิฉันร้องไห้เป็นสายเลือดคือดิฉันร้องไห้แบบฉันอยากจะเอาชีวิตไปแทนเพื่อน
พี่พีนมัน sensitive พีนมัน sensitive <laughs> ตัดภาพมา
ที่ตกรอบมากเลยเอมนั่งแบบ พวกมึงร้องไห้อะไรกันน่ะ
ก็คืออายุเท่ากันด้วยนะตอนนั้นอะ
แล้วตอนนี้อายุไม่เท่ากันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ถึงว่าเราก็เด็กเท่ากันมึงกวนตีนกันทำไมเนี่ย เอ๊ะอย่างวะ อย่างวะ อุ้ยมีพี่ที่ดาราเดลี่มาทักทายไม่หลับไม่นอนนะสาว
สวัสดีค่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบ
ๆสวัสดีค่ะ
channel ของช่องข่าวมันดูไลฟ์พรีน
มีอะไรก็ทักทาย
คุณพี่ลืมสลักไอ้ครั้งว่าบัตรคะ
<laughs> มีอะไรทักทายเรียกใช้พวกหนูได้นะคะ
มีอะไรอยากให้ช่วยกรุณาบอกค่ะกรุณา
งานคู่พวกหนูรับนะคะ
เป็นพิธีกรก็ได้เป็นพิธีกรที่ร้องเพลงก็ได้เป็นพิธีกรที่ร้องเพ่ลงแสดงก็ทำได้
ใช ใช่แต่ว่าห้ามติดต่อเพียงคนเดียวนะคะเพราะไลฟ์นี้เราไลฟ์สองคน
เออที่บอกอะ
จ้างคู่
และก็ที่เอมคนเดียวค่ะเพราะว่าไลฟ์นี้ไลฟ์ส่งคน
อ๋อลืมไปเลย จ้างคู่นะคะทักทายด้วยนะคะ โอ้ยเหนื่อยคอแห้งเหมือนกันนะเนี่ย
สงสัยคุณพี่สละไอคอหรือเปล่า
ลืมสละขาววาซาน
พี่เมาเมามอยเรื่องเอมหน่อยโอ้โห
ไม่มีหรอก
เมาเรื่องไอเดียเอมมีเรื่องให้เมาเยอะเหมือนกันนะเราอ่ะ
มีแต่เอ็มเมาเรื่องพีนอะเอาจริงๆป่ะ
อุ้ยพี่นุ่นมา
พี่นูนอันยอง
อันยองฮาชิมิกาโอนิ
อันยอ ง
พี่นุ่นพอพี่นุ่นมาแล้วดิฉันขอสงบเสงี่ยมเจียมตัวเลยค่ะ
ไม่ทันแล้วแหละพี่ปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
พี่นุ่นอยู่ภูเก็ตนะพิน
โอ้
ใช่
พี่นุ่นไปเที่ยวเหรอ
พี่นุ่นไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายวอร่าเวิร์ไว
โอ้ I see
ทำไมทำไมพี่นุ่นทักแต่พีนคนเดียวอ่ะ
อุ้ย ทำไมถึง เอ้า
แซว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 
งง
แซวแซวแซว
งง ทำไมอยู่ดีๆถึงเกิดอาการหึงหวงอ้าวพบคนหึงหนึ่งอัตรา
แซวแซวแซว มาทำงานค่ะ
พี่นุ่นสู้ๆนะคะติดตามผลงานอยู่นะคะ
ทำไมเสียงสองวะพีน
เพราะว่านี่คือพี่นุ่นค่ะ เอ้ยพี่นุ่นบอกว่าเอมอยู่ในใจว่าสั้น
โอ้ซาน พีนจำเรื่องหนึ่งได้ปะที่เอ็มเคยไลน์ไปหาพีนอันนี้อีกอันหนึ่ง
อันไหนอ่ะ
เอ็มเคยไลน์ไปขอเนื้อเพลงพีนจำได้ปะ
ว้า
<laughs> แม่กูขำเลย แม่อยู่ตรงนู้นนะ
พี่นุ่น อ่ะ ส่งทิปอีกแล้ว
ไม่ต้องแล้ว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  ไม่ต้องแล้ว
พี่นุ่นหนูขออนุญาต
ไม่ต้องแล้ว it's over you know it's over and done <laughs> พี่นุ่นคือ ทุกคนคือมันนานมากแล้วอะแต่ว่าไม่เป็นไรพีนเราหายงอนแล้วเพื่อน
เธอเราขอโทษเราจะเธอจะ ต้องทำยังไงให้เธอหายโกรธต้องทำยังไงให้พี่นุ่นหายโกรธเราขอโทษจริง
ตลกอ่ะ
ๆชีวิตดิฉัน
อ๋อที่นุ่นบอกว่าเนื้อ
ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยเนื้อเพลงที่
ที่นุ่นบอกว่าเนื้อเพลงทิป
<laughs> ท้อแท้แล้วคุณพี่
คือเราไลน์ไปเลยทุกคนเราบอกว่าเฮ้ยพีนแบบจริงจังแล้วส่งคลิปไปบอกว่าพีนเราขอเนื้อเพลงอันนี้หน่อยได้ไหม แล้วมันก็บอกว่าได้ได้เดี๋ยวมันส่งมาให้ตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันเนี้ยมันลืมไปเลยเว้ย รู้สึกผิด
ขอโทษค่ะ
รู้สึกผิด เพื่อนรู้สึกผิด
ขอโทษค่ะ ต่อไปนี้จะไม่ทำแล้วครับ
ก็คือต่อไปนี้เห็นไลน์แล้วก็ตอบเลยใช่ไหมเพื่อน
ครับจะไม่ตอบทิปแล้วครับ ขอส่งอะไรมาขอให้ช่วยทำอะไรจะทำหมดเลยครับ
ตลกว่ะ
คอยนับวันเวลาเธอจะให้ อภัย พี่นุชหนูขอโทษจริงๆเอมขอโทษ
โอ๊ยเหนื่อย
อยากให้ขอโทษอะไรบอกมาเลย
มันจบแล้วพีนจริงๆมันไม่เป็นไรแล้วเพื่อน
ขอโทษครับ
ไม่กลัวเลยพี่เดี๋ยวเอ็มก็จะไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าเอ็มเข้ามากวนไลฟ์พรีนเหมือนกันบ๊ายบายพรีน
อุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนเราต้องทำยังไงให้เขาหายโกรธอ่ะช่วยด้วย
ไม่ได้โกรธ บอกว่าไม่ได้โกรธ
อุ้ยแล้วพี่นุ่นพิมพ์เนื้อเพลงหัวใจคนเราไม่ใช่ภาษาอังกฤษมา
จริงเหรอ
Always waiting here for you ก็คือพิมพ์เนื้ออาทิตย์นี้มาคือเพื่อนจะบอกว่ารอเนื้อเพลงอยู่ค่ะ หัวใจคนรอที่แท้
หัวใจคนรอที่แท้ทรู
พี่นุ่นหนูรีบส่งให้เลยค่ะ
พีน ไม่ต้องส่ง มันจบแล้ว
ไม่ทัน ไม่ทันแล้วเนาะ
มันจบแล้ว
ขอโทษอ่ะ ไม่แต่คือเรา
ไม่ต้องแก้ตัว
จำได้
ไม่ต้อง ถ้าเราไม่พูดพีนจำไม่ได้พีนก็จำไม่ได้
ไม่ได้จะแก้ตัว แค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆแค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าตอนนั้นนะพอเพื่อนมาเราก็ไปค้นใน Drive เลยแล้วใน Drive มันไม่มีก็เลยคิดขึ้นได้ว่าคงต้องไปค้นในคอม แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าคอมเครื่องที่มีเนื้อเพลงอ่ะโดนขโมยไปแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็
ตอบทิป ตอบทิปตอบทิป
ไม่ตอบที่ลืมจริงๆหลังจากนั้นคือลืมคือแบบคิดว่าแบบเออไม่งั้นก็ไปแบบเดี๋ยวจะไปแกะมาก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนวินาทีที่ตัดสินใจรู้แล้วว่าไม่มีอ่ะก็คือลืมแบบลืมออกไปจาก to do list ไปเลยเพราะฉะนั้น ยอมรับผิดอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะหนูผิดเองฉันทำผิดเอง
โอ้เหนื่อย นี่น้าแป๋วอยู่ไหนอะ
น้าแป๋วไปนอนแล้วค่ะน้าแป๋วไปเป็นเด็กอนามัย
อุ๊ยทำไมพูดเพราะจังเลย
เพราะว่าพูดถึงคุณแม่ค่ะ
โอ้ยเหนื่อย
แม่เธอจะไม่เป็นยังไงเออแป๋วแป๋วแป๋วไปนอนละเอ๊ะมันก็ไม่ได้นะคุณ พูดถึงแม่เนาะ
คิดถึงน้าแป๋วฝากความคิดถึงด้วย
เหมือนแบบ เหมือนเหมือนแบบขอโทษนะแม่ตุ๊กถ้าแม่ตุ๊กนั่งอยู่ตรงนั้นแต่มันเหมือนพินแบบเอ็มตุ๊กอะอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ตุ๊กโอเคตุ๊กโอเค
คิดถึงแม่ตุ๊กนะแม่ตุ๊กกับแม่แป๋วเขาเพิ่งเจอกันนะ
หรอ
ใช่ใช่แม่แป๋วเล่าให้ฟังว่าเขาเจอแม่ตุ๊กอยู่
โอ้ I didn't know.
เนี่ย
Okay, Preen, I have to go now.
โอเคโอเค good night ค่ะเอม
สวัสดีแฟนคลับพรีนทุกคนด้วยนะคะ
see you soon
แล้วก็
ขอบคุณแฟนคลับเอมทุกคนที่ร่วมกันหัวเราะด้วยนะคะ
หายงอนแล้วนะคะ ล้อเล่นไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธกูไม่ได้โกรธ
เขาต้องทำยังไงถึงจะง้อสำเร็จอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพีนเอ็มโอเค
เอมอย่าทำเสียงแบบนั้นมันน่ากลัวกว่าเดิมอีกอ่ะ
เจอกันนะ Love you บ๊ายบายค่ะ See you.
หมดอยู่ค่ะ
Bye.
ว้ายไม่ถึงร่วงเลยบ๊ายบาย
ไหวปะ